อ๋อ
นี่แหละ
ถูกพี่น้องเอ้ยแบกแย่งหุ่นเหล้าแล้วบัดนี้ฮะเพื่อทอดนี่ฮะ
ไปไปไปก่อนไปก่อน
บ่ได้ง่ายพี่น้องผู้
ไปกันเถอะกับไผ
ไปก่อนบ้าจ้อยเจ้าทักขาฉันนะ
ไปไปไป
ไปทางไหน
ข่อยขายาวนี่ข่อยไปป้าเจ้าเลย
โอ้ไปใช่นะว่าไปจอดอยู่บ้านเขาคุณนะบ่แห้งได้ยางมาพี่เองโอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ยเส้นทางไปหาอยู่
ความลำบากพี่น้องเอ้ย
เส้นทางไปหาอยู่หากินของผู้สาว
เดินทางเพิ่นไปหาอยู่หากินเนาะสาวเพิ่นสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ไหว FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่เซโปนเนาะเมือง
อยู่ทางดำจังหวัดอยู่เชฟปูน
อยู่ทางดำนั่นแหละพี่น้อง
โอ้ย
ไปบ้า
กันไว้เลยจังบาร์เลยน่าเข้าใจท่ะ
สบายดี มาจากเซนูพี่น้องเลย
อ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่สันภู
มาหากินงาน
โอ้รถกระแลนไว้พี่น้องผู้ทั้งบ่าวลาวแล้วก็เมียบ่าวลาวพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะว้าว
ต้นหยังเขาเอ่ยนี่ฮะเราบอก
เซโปนพี่น้อง
แม่นบ่เรา
อยู่ภูอยู่ผาไปหาถ่ายเซ็กใส่เฮือนคนนะพี่น้องเอ้ย
ภาษาเจ้าเอิ้นว่าจังไดอาปอน
อะปอนโอ้
มาอยู่ทางหอใช้เนี่ยใช้บ่บอกตาบอกแม่นะว่าใกล้นี่ว่าหมู่ฮอดหาร้อยเมตรย่างมาประมาณพันเมตรอย่างนี้ฮะยืมฮอดอยู่แม่นแม่น
โหพี่น้อง โอ้บ่าวลาวกับเมียแล้ว อ๋อ
ถูกพี่น้องเอ้ยแบกแย่งหุ่นเหล้าแล้วบัดนี้ฮะเพื่อทอดนี่ฮะ
ไปไปไปก่อนไปก่อน
บ่ได้ง่ายพี่น้องผู้
ไปกันเถอะกับไผ
ไปก่อนบ้าจ้อยเจ้าทักขาฉันนะ
ไปไปไป
ไปทางไหน
ข่อยขายาวนี่ข่อยไปป้าเจ้าเลย
โอ้ไปใช่นะว่าไปจอดอยู่บ้านเขาคุณนะบ่แห้งได้ยางมาพี่เองโอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ยเส้นทางไปหาอยู่
ความลำบากพี่น้องเอ้ย
เส้นทางไปหาอยู่หากินของผู้สาว
เดินทางเพิ่นไปหาอยู่หากินเนาะสาวเพิ่นโอ้
เบิ่งเอา
วางเลย
โอ้โอ้พี่น้อง
โอ้ อยู่ได้อยู่
อืม
สาวก็ไปแบบบริทาเลยเนาะ
แมน
บริทากันเลย
โอ้มันมีหนองมันเป็นห้วยเนาะ
เป็นน้อง
อืม เป็นหนองเป็นห้วย
โอ้ทางคนห้องเพลงแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
ตกใจ
อ้ายยังบ่ฮอดอยู่ มาแบบลุยๆ มากับบ่เคยพาลุยกับจังซี่แหละ
แม่
อันนี้ยังบ่ลุยดอก
มากับเบาโก้ยพาลุยพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิลุยกว่านี้นะ มันต้องจัดแบบหนักๆ <laughs> ขี่มอไซค์ไป
เลย
โยกาไปเอา
นี่พี่น้อง โอ
โอ้มาห้อดแล้วบัดนี้
หอดแล้ว
หอดน้ำนอง
ฮอดน้ำนองพี่น้อง
นี่
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
คือน้องใหญ่แท้
กว่าสิมาหอดนี่เป็นไดเมื่อย
เขา เหนื่อย
เมื่อยเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้สบายดีดูสาวปาน
สบายดีเด้อผู้สาว
เลยสบายดี
สบายดี อันนี้คือสาวปานเนาะแล้วก็
เลย
สบายดี
น้องบัตรเนาะหรือว่าสาวบัตรเนาะทุกคนก็เป็นน้องของบากวยเองเนาะ
เลย อืม
เป็นพี่น้องกันเบิดนี่แหละ
เลยเลย
เพิ่นสิมาสอนกุ้งสอนหอยสอนปลาสอนเบิดทุกอย่างกันแหละ ได้หยังก็เอาอันนั่นแหละ
อืม
แม่น
สอนได้เอาหัวใจคนก็เอาไปเลย
ได้ยังเอาอันนั้น
เนาะสาวปานเนาะ
แม่น
บ่ได้มาถ่ายมาอัพคลิปอัพโหลดคลิปสาวปานบ่ได้อัปเดตวิถีชีวิตของเพิ่นก็โดนหลายเดือนแล้ว
อืม
แต่ว่ามื้อนี้มี
โอ้
มี
ทาง
ยเขาเจ้า
โอกาส
อ้ายเพิ่นมาเยี่ยมยามกันเลยอะมาอัป
เพิ่นเตรียม เพิ่นเตรียมโคมมากกันแน่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
เดตคลิปเนาะของสาวปานอีกเทื่อนึงทุกคนเลย
นี่กูพี่น้องกับแม่น้ำ
อันนี้ก็เป็นบอนเดียวของหมู่บ้านที่หากินก็ว่าได้ เพราะว่าแถวนี้มันบ่ค่อยได้มีน้ำนองแล้วก็บ่ค่อยได้มีน้ำเซเด้
โอ
น้ำห้วยก็แห้งเบิดแล้ว
้
เป็นน้องร่วมบ่นี่
ก็บ่แม่นน้องร่วมดอก มันมีเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของน่ะจักไปทางใดเลย
เจ้าของเพิ่นบ่ให้บ่ถามเพิ่นฮู้นี่
เออ
บ่เขาบ่เลี้ยงปลาหั่น
ถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นก็ให้แหละ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาด้นแล้ว
อ๋อเพิ่นอยู่ในเมือง
แม่นอยู่ในเมือง
อืมอืม
เจ้าของเพิ่นคนมีเงินแล้วเนาะ
โอ้ยกะ ปูปลาเพิ่นกะเบิดแล้วแหละเบิดแต่ด้นแล้ว
เลยเลย
หลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมยามอันนี้นะ
อันนี้เป็นน้องธรรมชาติ
ถือว่าเป็นน้องร่วมเลยก็ว่าได้
แมน
โอ้สุเจ้าบ่ย่านน้ำเนาะน้ำลายนี่ข่อยคือย่านแค่น้ำลาย
ได้ยา
คันน้ำหน่อยแหละ
พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้ววันนี้เนาะ
บ่ย่าน
เริ่มแล้ว ว่าสิหมานบ่สิไปทางไหนได้บ่
กับบ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่แหละ บุปลาไปเฮานะ
บูป่าไป
โอ้มานมาดุดน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นนำกันพี่น้องเลย
บุปลาไปเฮา
ที่บ้านบ้านสาว
โอ้ยเนาะ
ว่าสิหมานว่าผู้ทางไปก็ได้พี่น้องเอ้ย
พี่ตายก็ นั่นแหละทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิลัดไปทางนี้แหละสิดักหน้าเข้าไปเนาะ
เลย
ไปทางหน้าไปแหละพาน้อง
หวังว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอ้ยทางก็ได้โอ้คัน
อันนี้นะเครือนี่นะมันคันได้เนาะ
แม่น
ถึกดอกมันนั้นมันคันพี่น้อง
อื
อัปเดตชีวิตสองสาวมื้อนี้เนาะเพิ่นพามาหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย
ม เพิ่นพามาสมาเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นทำมาสอนปูสอนป่าพี่น้องเอ้ย
ทางพี่น้องเพิ่นไปกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจะมา
สิได้ปลาคอใหญ่อยู่บ่มื้อนี้สิมานหรือบ่เนาะ
อืม
ระวังเด้อตก ลงน้ำได้
เลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิหมานบ่
อ่าเบิ่งเอา ทีมงานเพิ่นนี่ก็ถือว่าลุยได้ได้ใจอยู่ทุกคนเลยเนาะได้มาเจอกันครั้งแรกวันนี้ก็พาเพิ่นลุยแบบสะใจเลยเนาะ
เลยเลย นี่แหละพี่น้องไอ้ทางน้องๆเพิ่นก็
โอ้เจ้านี่ก็สลาดอยู่เนาะคนที่สูงนะให้อยู่ทางเลิกเนาะ
ชอน
ผู้ให้คนเตี้ยนะอยู่ทางเลิกน่าสบายเลยก็สิได้เห็นแต่หัวแหละ
เรียกพี่น้องไอ้หมุนป่าไปก่อน
ลัดไปลัดไปลัดไป
อืม
พี่น้องเอ้ยบูป่าบูดงเลยมื้อนี้เนาะ
น่าสิมีเห็ดปวกอยู่ในแถวนี้ โอ
สิย่างอ้อมย่างลัดนี่บ่เฮาเนี่ย
โอ้พี่น้องไอ้
เอาบัดนี้ทารุ่นบัดนี้เนาะ
ว่าเพิ่นสิหมานบ่หรือว่าได้ใด
อ่าทารุ่นนำกันพี่น้องพอที่ที่ซ่อนไปฮอดไส้นี่ ไปพุ่นเลยบ่
แม่น
ไม่ <laughs> เอาต้องได้ย่างลัดไปพุ่นอีกแล้วสะ
อ๋อ
อาชาให้หรือเปล่า เออค่ะให้เลย เอา
อ่าขึ้นนี่ก่อนก็ได้มา
อ่ะ
ขึ้นในนี่
มา ขึ้นนี่ก่อนก็ได้
ขึ้นอยู่ดีก่อนแหละให้เจ้า
แล้วจึงปล่อยไปพุ่นอีก
มันอยู่บ่สิกุ้มแรงกุ้มง่ายอยู่บ่
จากเด้
มาบัดนี้มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้โตงอจนบ่อยากขึ้นบาดนี้ฮะจักอีหยังอยู่ไหนฮะ
นี่มาพี่ ใบไม้
นี่แต่ใบตองบ่ใบไม้พี่น้องเอ้ยผูเต็มแยง
ปลาบุ
ป่าบ่มี
ขึ้นมาพี่ดู ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาบุกพี่
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่มึงดูมึงดู
บ่ได้
ใช่ นี่ขึ้นมาพี่ เออ โอ้จังไหนเนาะ
บ่มี
มานอยู่บ่
ปลาอู้
บ่มี
โอ้
ปลากตัวใหญ่แท้นี่นะ
ตัวใหญ่ดีเต้นดงๆอยู่นี่ฮะ
พี่
อ่า
ปลาตัวใหญ่คักแท้
ปลาหยังอันนั้นน่ะปลากินหญ้า
ปลาคำพองบ่ปลายัง
โอ้ยทุกคนเลยบ่ได้มีจักโตเลยเนาะ
โอ้ ยพี่น้องเพื่อจะได้กินนี่ยามได้จะได้กินอันนี้พี่น้องเอ้ยได้ตั้งได้ตั้งตัวหนึ่งบัวได้ตัวหนึ่งว่ะสอดมาจากเจ้าผมฮอดพี่
อ่าสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้นะเอา
โอเค โอเค
เจอเรียบเลย
นี่แหละพี่น้องเนาะผู้เอา
สอนบ่ได้ใกล้ได้พี่น้องเอ้ยได้อยู่ประมาณสามสิบปลายเมตร
ไป
ใช่
โชว์ผลงานดูว้ามีแต่โตบักให้ญ่เนาะ
โอ ย
โอ้โห
ผลงาน
ได้สปาน
โอ
ป้า
โอ้ทางนั้นก็ดี
้
แล้วซ่อนจักเทื่อกว่าสิได้กินบัดนี้คุ้มกิน
ผลงานตอนนี้
หอพูดหอดอยู่พุ่น
เด้ โอ
จน้คำ
เป็นคำเพิ่นบ่
แม่ แปดโมงจัง
อืม
มื้อนี้เอาคำแล้วสิเห็นบ่บ่ได้เอาไฟซอกไฟทรายมาบ่
เมื่อ เอาพู ลืมแล้ว
อ่า
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว โอ้บ่คำดอกสอนไปพุ่นก่อนก็ได้สอนกลับมาจึงเอาไฟทรายมาก็ได้
โอเค
อืม
บ่คำดอก
เลิกบ่น้ำลงกลางเลิกบ่เนี่ย
โอ้เพิ่นกาสิสอนไปพูนนี่แหละทุกคนเลยเนาะโอ้สอนมาแต่พุ่นมาหอดพี่เนาะก็บ่ได้ซ้ำ
บ่มี
โอ้ไปแล้วไปแล้วทุกคนสิไปลาดเพิ่นอยู่พุ่นอีกบ่
นี่แหละพี่น้องป้าหุนทาง ผ่านป่าผ่านดงพี่น้องเอ้ย
เอาทุกคนเนาะเส้นทางที่เราจะลัด.
ไปหาสาวปาน
หาหาสาวเบิ่งเบิ่งสาวอันนั้นครับ
ครับ โอ้ อันนี้คือบูป่าบูดงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ทีมงานอีหยัง
เพิ่น เสียงยังอู้
โอ้ยเสียงรถตกใจเว้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ตื่นเบิดคนเลยโอ้เนาะ
คิดว่าเสียงหยังเนาะ
คิดว่าเมมเพิ่งบ่
แมน
โอ้
คิดว่าแม่เพิ่ง
บูป่าบูดงคักอีหลีเนาะ
แมนป้าฮอดพี่กะ
เอา โอ้ยมาออกสวน
ฮอดสวนมันครับแล้วพี่น้อง
มันเจ้าแล้วบัดนี้เนาะ
สวนมันป้าโถ
มันต้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นปลูกมันเลย
เป็นอาชีพหลักๆ ของแถวนี้แหละ
โอ
ที่ปลูกมัน้ต้นปลูกกล้วย
ปลูกมันต้นปลูกกล้วยชงจีนบ่
คืออาชีพหลักๆเลย แม่ช่วงให้เวียด
โอ้ชงเวียด
โอ้ถือว่า
อ๋อ ปลูกจากเดือนแล้วนี่นะ
มัน ฮะ
ฮอดแล้วบ่เดือนนี่
หอดแล้ว
ปลูกแล้วได้ฮอดแล้วเนาะ
หอดแล้วหอดแล้ว
โอ้
อ๋อฮู้
โห
น้ำน้องไงทุกคนเลยทุกคนเลยเนาะ
หนองอยู่พุ่นได้พี่น้องเอ้ย
ย่างไป ได้บ่
ส่วนมันเจ้าบ่นี่
บ่บ่บ่แมน
ผมว่าส่วนมันเจ้า
บ่แมนบ่แมนเป็นมันของพระเจ้า
สันภูพี่น้องเอ้ย
ใส่นอสองสาวหนึ่งใส่นอ
จัก
รัดรัดรถรัดอยู่พี่เลยก็ได้
เพิ่นสิมาพี่บ่โอ้
ว้าทุกคนเลยว่ามื้อนี้นะลุยเลยลุยสุดๆ
เอาฮอดพี่เชย
สายาบ่ทำเป็นสายาเนาะ
อ่าสมฉายาเด้
เป็นสายาสายลุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สิไปขึ้นอยู่ใช่เอกบัดนี้
เห็นแต่น้ำตีมันนวลอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
อื้อหือคนนั้นยังบ่เห็นอยู่โอ้ย
มารอรับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
มาสายตรงกับมาสายโค้งนี่
เนาะ ทางคนกาเป็นเฮือนของพระเจ้าเนาะ
สายโค้งจนเศร้าว่าว่า
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ยังบ่ทันสายตรงพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้วนี่
เห็นแต่น้ำตีนวลๆอยู่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานี่บ่พี่น้อง มาเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นหาอยู่หากิน
ตามติดชีวิตช่องสาวมื้อนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นอยู่ไสนี่นะเฮาสิไปรับอยู่
จับ
สาวบ้านๆพี่น้องสาวบ้านนอก
บอนที่เพิ่นขึ้นนั่นแหละ สาวบ้านนอกบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละการใช้ชีวิตการหากิน
หาอยู่หากินพี่น้องผู้อยู่ผู้โอ้ย
ว่าสิไปกินพี่น้องเลยเนาะ
เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย
คุณอยู่ใช้สปาน
เพื่อสิได้เมื่อชูลูกชูเต้ากินนี่บ่ง่ายเนาะ
คุณอยู่เทิงคุณนะ
อยู่เทิงคุณบ่
แม่
นะย่างไปก่อนพี่น้องไปเนาะ
ปลามีหอดกล้วย
ขึ้นอยู่เทิงเนาะ
บุพี่น้อง
มาที่แหละน่าจะขึ้นอยู่พุ่นแหล้วเนาะ
อืม
นะแบบนี้โอ้โหว่าสิมา
สายลุยพี่น้องเอ้ย
ตอนไก่ปานนี้มันสิบ่เหลือแยงบ่
ผมบุบุลุยอย่างเดียว
มันสิบ่ลงแยงบ่
ลุยอย่างเดียวเนาะ
เรื่อง ยังไงไปบ่ได้นะบ่มีปัญหาสำหรับ
บ่บอกแล้วว่าสอบไก่ครับ
สายลุยเนาะทุกคน
อืม
อืมแต่ไปที่เขาไม่รู้หรอก
เออรุ่นมันกันพี่น้องเลย
มันน่าจะขึ้นอยู่นี่แหละทุกคน
โอ้
มัน
คนไปนั่งได้ทุกปีนี่โอ้เนาะสองสาวกำลังมาแล้ว
ที่ว่าบ่ลงไป
โอ้พี่น้องเอ้ย
กล้าข่อยว่า
ฮ้อนเด้
โอ้ไก่ๆพู
ได้หรือบ่ได้บางเทื่อก็อาจจะเป็นแยงบ่หรือว่ามันออกจากแยง
น
เออ
เบิดมันไก่โพดจะมาฮอดพี่
ได้บ่ได้ก็ต้องมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไก่โพดนี่ฮะ
คนซ้อนมาแต่ไกลเด้พี่น้องพูนเนาะมาจากอ่าส้นพุ่นเนาะมาฮอดพี่บ่ฮู้ว่าสิได้บัดนี้
อืม อืม
สิได้หรือว่าบ่ได้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนี่แหละ
เพิ่นสิหมานหรือบ่หมานก็บ่เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มามามาบัดนี้
แยงสิบ่ก้นขาดออกบ่ปลาลักออกจากก้นแล้วบ่จัก
จังได้บัดนี้สอนมาไกลได้สิได้หรือบ่เอามาเบิ่งมาโซ่ผลงานอีกบัดนี้เนาะ
บ่ฮู้แหละ อ่ะ
ผลงานรอบสองบัดนี้ฮะ
เป็นเทื่อที่สองแล้ว นี่
จะ
อึ๊บ
ใจ
จะเอ็นเต็มอาญะ
เป็นไดเนาะ ว้าคือลายแท้นะใบไม้ได้หลายนะ
บ่แม่นป่าบ่
เออบ่แมน
เอารอบที่สองก็ยังบ่มีซ้ำ
รอบที่สองก็ยังบ่มีจำเพิ่นว่าเนาะ
สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้นะ
รอบ
โอ้ย
จังไดเนาะบัดนี้
บ่มีหยังกินแหละมื้อนี้
โอ้ยเนาะพี่น้องเลย
โอ้ ย
เพื่อสิได้นี่ฮะปลายังลูกปลายังเนี่ย
บ่แม่นลูกปลานิลบ่
ลูกปลาเน่นลูกปลาเน่นแน่
เออลูกปลานิลลูกปลานิล
เดี๋ยวว่าลูกปลาเต้า ปลาเต้า
นี่ลูกปลานิลเนาะทุกคนเด้ยรอบที่สองเบิ่งเอารอบที่สองก็ได้ซ้ำนี่แหละ แต่ว่าใบไม้สิได้หลายกว่า
อื
เห็นบ่
ม
โอ้การหาอยู่หากินของสาวๆในเขตชนบทก็
ปั๊ม
ต้องได้สู้ชีวิตแบบนี้เนาะทุกคนกว่าสิได้กินเนาะบ่แม่นง่ายๆสอนมาสองรอบแล้วก็ยังบ่ได้ซ้ำอันนี้นะ
ไกลกว่าเก่าเนาะ
แม่น
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบพิเศษ
ปฐมฤกษ์
บ่แม่นใกล้เลยพี่น้องเอ้ย
ต้อง ได้เก็บ
คอยไปจนบ่จือคน
ใบไม้ออกก่อนเนาะเก็บก็ต้องค่อยๆเก็บได้ถ้าเก็บไว้นี่ก็เก็บปลาไปนำ
อืมปลามันน้อยพอเนาะมันใหญ่
ออกไปเลย น้อยโพดเออใหญ่โพดบ่แม่นน้อย
มันออกน้ำปอกขาดบ่จักบ่มีปอกขาดนะฮะ
มันใหญ่พอ
เจอ
นอกจากสอนแยงแล้วมีหยังอีกอันที่หากินแบบง่ายๆในแถวนี้หน่อไม้บ่
อืม
หน่อไม้
น้องไม้
หน่อไม้คือง่ายสุดแหละ แต่นี่มันมีหลาย
มันหู้แน่เนาะ มันหู้แน่เนาะแม่นบ่
แมน
ไปบ่เป็นแน่หู้แน่พี่น้องเอ้ยตัวนะหน่อไม้ฮะง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดเลยหน่อไม้เพราะว่ามันมันมีหลายแบบหน่อไม้นะหน่อไม้ยังก็มีเบิดแถวนี้
อืม
หน่อไม้บงหน่อไม้ไล
อืม
มีเบิดเลย
อืม
หน่อไม้กระชะหน่อไม้ไผ่หน่อไม้เปาะหน่อไม้นี่ก็มีบ่
หน่อไม้ผางมี
มีมี
หน่อไม้พางมีเบิดพี่น้องเอ้ย
มืด อืม
ครบเครื่อง
นับแต่ไม้เฮีย
ครบเครื่องเลยแถวนี้นะ
เนี่ย
ครบเครื่องเรื่องหน่อไม้พี่น้องบ่
อืม
อืม
ต้องห่วง
แต่เรื่องปูเรื่องปลานี่กับบ่มี
แต่เรื่อง ปูปลาบ่มี
มี
อืม
มันยากฮะ
กะอึด อึดเนาะแบบนี้เนาะ
แม่
ปูปลาหอยนี่ยากเนาะ
โดย
นกหนูได้จ้ะ
หนกโนกับบ่มี
โอ้ยแห้งแล้ว
ไกลเลย
นกหนูก็เห็นแต่ใน
โอ้
รูป
อันนี้แหละที่ใหญ่สุดนี่ อันนี้คือใหญ่กว่าหมู่เนาะ ใหญ่สุดแหละ
ปลายังอะนะ
ในประเภทที่ชอนมาติ
ปลานินปลานิน
ลูกปลานิ่นพี่น้อง
อ่า สองคนกินเนี่ยบ่เบิดดอกหอบที่ซอกอะ
พอได้ได้ใช่ขนาดสองคนกินบ่เบิดเลย
ซ้ำนี่แหละ โอ้ได้บ่หลาย แต่นี่หาจักโมงจังสิได้เมื่อสะพาน
ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงพุ่นแหละ
เจ็ดโมงแปดโมงบ่โอ้เนาะ
โดย
มันมืดอะบางเทื่อสอนมันหมานเนาะ
โดย
ก็มีอยู่บ่บานหมานกะ มาสอนฮะได้อยู่บ่
อืมได้
แต่ว่าเอ้าเต้นแหละผู้
โอ้ อันยังนะ
ป๋า
อืม
ป๋าเต้น
มันบ่มีแต่หาสอนแล้ววะ
หลายคน
อืม
เบิดหมู่บ้านนั่นแหละเนาะ
ไผก็มาซ่อนอยู่นี่แหละ
แม่หมดหมู่บ้าน
อืม
มาซ้อนอยู่นอกนี้หมด
เขาเจ้าก็ตึกแห่ใส่หมองเขาก็มาอยู่บ่
บ่
มา
เอา
เขาอันนั้นเด้ไทยบ้านนอกกับที่นี่แหละ เรามาตึกแห่นะ
อืม
อ
อันืผัวปลาให้เบิ่งหันบ่โอ้
ม
อ่า
ถ้าเราตึกเบิดมือยังเราก็ยังบ่ได้ตัวใหญ่เนาะได้แต่ตัวน้อย
แม่นก็อยู่นี่แหละ
ความมันอึดมันอยากนะพี่น้องเอ้ย
เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ
เจอแต่มันเดินโคม
มืดได้บัดนี้อะ
ตกตีเลย จอนเมื่อกี้เลย
ในปากกันทาง
อืม
มืดแล้วพี่น้องทุกคนเอ้ยบัดนี้ฮะ
เอากับลอยน้ำ
จักเสียหุ่งทางบุกทางเมื่อได้บ่บัดนี้มาเมื่อกี้นี่หกครับ
ทางเก่าทางเก่า
จับทางเก่าบ่
ทางเก่าได้พี่น้องเอ้ย
กลับไปเพราะไรแล้วบัดนี้เขาก็จะอ้อมไปทางพุ่นแหละเขาเอานี่แหละสิกลับทางเก่าไป
อื ม ผู้พี่น้อง
เปลี่ยนเบื้องละบัดนี้เปลี่ยนเทศมานพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคนเตี้ยเขาใช้อยู่ทางที่บุเลิกเด้
โอ
โอ้แน่นั่นเนาะ
้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้
ผู้สูงนี่ จะหาอยู่เบื้องลึกพี่น้องผู้เตี้ยหาอยู่เบื้องน้ำตื้นว่าซั่น
สาวปาน อ่าน้องบัตรเพิ่นกะที่ได้ไปทาง
คุณเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้พี่น้อง
ทางน้องๆเพิ่นขึ้นว้าโตหุ่นน่ะ
ทีมงานเฮาก็ที่ได้ ไปทางเก่านี่แหละพี่น้อง
ถูหัวดิบๆผู้
ถ้าสิไปทางพุ่นแม่นต้องได้ลอยน้ำไปเนาะไปบ่ได้พี่น้องต้อง
ถ่วงหัวดิบปลอแหละพี่น้องต้องได้ว่ายน้ำไป
อืม
ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหาเพิ่นอยู่พุ่นแหละ
ทางข้าพเจ้าเองก็สิบกล้าไปพี่น้องเอ้ยย่านน้ำลาย
น้ำหลายปานนี้บ่กล้าไปดอกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าน้ำหน่อย โอ้แต่น้ำลายนี่แหละย่านพี่น้องเอ้ย
ข้าพเจ้าก็สิ
ได้ยากครับ ทางเก่าเนาะทุกคน
ขออนุญาตกลับทางเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
มาลุ้นน้ำกัน
ดำคลือยังเห็นคนหรือบ่
หลายโคมหลายโคมบ่ได้เปิด
อืม
โอ้
แก๊ส
ยเห็นดิ
มาหอดแล้วมาหอดแล้วบัดนี้เนาะ
จนจะไปเนาะคนแล้วมันมืดเนาะ
อ๋อแต่โคบนข้างหน้าพี่
สอนมาบอกไกลๆกันที่มืดมันแถวมาก่อน
ผู้ซ้อนมาแต่พุ่นเลยพี่น้องมาหอดนี่นะทำพอดีเลย
อ๋อแต่โคบนฮะ
โอ้ยจะพอแหย่งน้อยมันมันจังบ่ได้เลย
เนาะ เฮ้ยบาดนี้
แหย่งพวก
โอ้ยเนาะ
ต้องเอาแยงลาดเนาะ
ได้หรือบ่เนาะบาดนี้
อ๋อพี่น้องเอ้ยผู้รอบที่สามนี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เพิ่นเอาขึ้นก่อน
รอบที่สามนี่เป็นรอบมันปัดปวงปัดปางได้เนี่ย
เด้ปลาใหญ่
รถ
ใช้ปลาใหญ่นะ
ใช่
เน่เน่
ใช่
โอ้
เน่
อ๋อแม่นลี
อันนั้นน่ะกบบ่
ปลาปลา
อื ม
ปลายังนะ
คอ
ปลาคอปลาสะโดบ่
โอ้ย
ใช่ปะคอดิ
มันแม่นว่าเอาคันมาอยู่เฮือนอยู่บ้านข่อยแล้วก็สอนมาเดียวเขาไปเลย
ปลาคนแยงนะนี่แม่นบอก
หมู
คันอยู่บ้านนะโอ้โห
คันอยู่บ้านแล้วไปก็เด้อแล้วแล้ว
ได้มาขึ้น
คันแบบนี้นะ
ปลาคอใหญ่พี่น้องผู้
นี่
ใช้ประคอนะ
ใช่ปลาคอไง
อืมใช้ใช้ปลาคนใหญ่นะ
เด้เดี๋ยวจะ
โอ้สำนิ้ว
โอ
เห็นทาง
ก้อย
้ย
ปลาคอใช้ไปแล้วบ่จักอันนี้นะโอ้ยมันออกแล้ว
ใส่ เออแย่งขาด
ออกแล้วบอลขาด โอ้โหยกินเห็นอยู่แบบ
โอ้
เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแหละ
โอ้เฉพาะจังหวะมานดอกนี่ฮะมันออกพวงขาดพี่น้องเอ้ยแย่กันแย่งขาด
อืม
ถึกใหม่
ใช่
เออ
สมพ่อหาสอนสองรอบสามรอบ
พี่เบิ่งนี่ปูของใหญ่หนึ่ง
อืมแหยงก็ได้
อืมมันออกแล้ว
เมื่อยอยู่บ่เจ้าวะ
คอยนี่เมื่อย
โดย
เขาสอนมาว่าได้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เพิ่นว่าบัด
ขนาดคอยนั่งเบิ่งเขาก็เมื่อยเลยนะแต่ว่า มันสอดบ่ได้นะบ่แม่นบ่เมื่อยยันยังดอก
มาฮอดพี่นะ ปลาคอใหญ่นะออกไปแล้วปุ๊บ
เมื่อยย้อนว่าเฮาสอนไก่มันบ่ได้เนาะ
มันบ่ได้แล้วมันก็เบิด
บ่ได้จักโต
กำลังใจเราได้สักทีหา
เฮ็ดจังไดคันบ่สอนก็บ่มีแนวกินเนาะ
อุตส่าห์ตั้งใจสอนบักไกลๆมาบัดสุดท้ายบัดออกแล้วปอขาดอีก
อืม
เบิดเลยกำลังใจสิสู้ต่อบัดนี้ฮะขับเป็นข่อยอะนะ
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว
เห็นอยู่ปลาคอใหญ่เพิ่นน่ะซ้ำนิ้วก้อยกินนี่เนาะแต่ว่ามันไปแล้วออกไปแล้ว
แม่ใช่บ่
อ่าเห็นอยู่
รอดไปเห็นหางมันแวบๆอยู่
โอ้ สำนิ้วก้อยว่าซั่น
อืม
อันนั้นใหญ่ชุด
อืม
ใหญ่สุดเลย
เสียดายเด้เนาะเพื่อสิอันนั่น
โดย
เมื่อต้มปน
แหงหากินยาก
อุตส่าห์ดีใจใช่เนาะ
อุชาว่าได้ตัวหนึ่ง
สาดีใจว่าสิได้ปลาตัวใหญ่
อ่าอุตส่าห์ดีใจว่าได้ปลาคอใหญ่
อืม
แต่มันไปแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาเก็บอยู่ถึงเห็นอยู่บ่
เอ้ย
ใครแต่บ่มีปิงเนาะ
ขึ้นมาเก็บอยู่หิมโขด
บ่มี
บ่มีปิงคันมีปิงคอยกระยานคือกัน แหละบ่ลงแหละ
อยากปีคือกัน
กันว่า
อืม
อืม
มันออกปองขาดแปลงมัดน้ำปองขาดฮะ
บ่ที่เขา
นี่นะเอาอันเอาหญ้านี่นิบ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 ไว้เอานั่นหันเด้
เขาหยุดกินนี่แม่น ถึกไหมบ่จักนะ
ถึกไหม
แม่นบ่ถึกบ่ทันบ่
อืม แม่
โอ้สุพอจึงเพิ่นจอดก่อนเนาะเบรกว่าซั่น
นี่ไปสอนปะนี่อีก
จัด
ปลามันลักแลนออกตอนเบรกกันลาเติบ
ตะพัง บางทีมันคำมันมันจะขึ้นมาตะพังเด้
โอ้ยเนาะ
แมน
มันขึ้นตะพังในคำคำกุ้งพวกกุ้งพวกปลาซิว
อืม
ต้องหาเนี่ยมาล่อ มาล่อเพิ่นมาอยู่หิมแบบนี้ฮะ
โอ้ยเนาะกว่าสิได้กินพี่น้อง
คันว่าซ่อนยามฝนตกหัน
เต็มระบบของนะ
เต็มบ่เต็มก็หาเงี้ยให้เพิ่นเบิ่งดูในของมีได้พอโอ้พอออมอยู่บ่
เออ
ซ่อนยาม
อ๋อคอยก็
น้ำ
เอา
ไป
ใหญ่ๆหันน้ำขึ้นหันก็ได้อยู่
ออกมาดู
คอย
กุ้งหัน
คอยไปจนบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเด
เออ้
ได้อยู่
ได้มกอยู่
อย่างน้อยก็พอได้
ใช่
ปั่นเขา
โอ้ยเนาะ
พอได้มุกได้ก็มาบ้ายปั้นข้าวสมอึด
สอง
กินเนาะ
สมอยากก็แซ่บอยู่ได้กินแบบ
สองหลังคาเฮือนนี่สิพอกินอยู่บ่
อืม
ของของกินมันหายากกินยังมันก็แซ่บได้
ยอมเมาเนาะ
ของ แมน
จำคนละบาทกับหมด
ดมมาบ่
มันอึดเด้จ้ะ
มุกมุกได้กระดาษนะว่าไงกระดาษปากคนนั้นผู้นี้พอพอได้ดาษปาก
อืม
มันอึดเด้เนาะเฮ็ดจังได๋ซะ
โอ้ยเนาะก็ได้ เนาะ
มาสอนอยู่บ้านคอยเลิกกันแบบนี้นะ
บ่แถวนั้นน่ะยอมรับว่าหลายหลายลีแนวหาอยู่หากินนี่แบบกบเขียดหยังก็หลาย
แม่น ห่วยบ้านข่อยบ้านบ้านบ้านเกิดแห้งโอ้ยขันปลาซิวทำนี่นะโอ้ยกุ้งกึ่งได้
อื
ยามแรงนะคะแนนดุนะ
ม ห้วยที่ครัวนะวะ
แม่นหวยขาวนะ
อืมห้วยขาว
ยามปลากระบอกก็เป็นหมูเป็นหมูอยู่หากปลาบ่ใหญ่มีแต่ปลาน้อย
อืม
มันหักแต่ว่ามันพอได้กินกว่านี้เนาะ
อืม
พอได้กิน
มีแต่ปลาน้อยแล้ว
มีแต่ปลาน้อยยามแรงก็พอได้กินได้คันดุหานะ
แมนแมนแมน
ปลาทางบ้านข่อยมันมีแต่ปลา มีเงียงปลาสามเงียงปลานั่นน่ะบ้านข่อย เขาเจ้า
มันบอกขนาดนี้ดอก
บกล้า แต่ข่อยยังบกล้าไป
ยามยามมื้อแรงนะไปสอนนะสปลาสองบาทเนี่ยก็โอ้ยได้เต็มแล้วของอันนี้นะ
ซ้ำสิกินเนาะ
จำที่กิน
อันนี้รอบสามแล้วเนี่ย
รอบสามแล้วพี่น้องเอ้ย
แทบว่าอยากเสือสายตาว่าสิอันนั้นเนาะ
เบิ่งก็
พอมาเห็นตัวเป็นตัวจริงๆ
อันนี้คือความจริง
โอ้กะหาติด
บัดนี้ โอ้ยโชคหาจะบ่เห็น
เบิ่งแยงหมดขาด
เบิ่งอ่ะ
ติดก้นคลอง
ว่าสิได้ไม่ได้
อ่าสามเถื่อพี่น้องสามรอบ
รอบสาม
บ่เปิดอะนะ
รอบที่สาม
ครับ
เปิดไว้
เปิดบ่ได้วะ
อืม
เป็นถ้าเป็นข่อยนี่ยาแล้วว่าฉันเมื่อยชวนมาได้บัดออกแล้วปอขาดอีกบัดนี้ฮะ
เจ้าว่าเว่าใส่ข้าเจ้าลายประจักข้าเจ้าเลยอันนั้นเจ้าเลยอย่า
บ่น้องเพิ่นยากอะดีกันเพิ่นยังบ่เมื่อย
อืม
สิบาปแน่สอนบ่แม่นใกล้พุ่นนะ
โอ้เพิ่นก็
พอได้ร้อยกว่าเมตร
พากันมืออะไรทุกคนเลยพอแล้วเนาะ
เพื่อสิย่างมือเฮือนนี่บัดนี้หา
อืม
เพิ่นก็เบิดกำลังใจคือกันแหละ
บ่แม่นใกล้
ตอนมาสองสามบาทบ่ได้จักโตเนาะได้แต่ตัวน้อยๆปลาคอปลาคอใหญ่ก็หลุดไปแล้วเนาะคือว่ารอดไปพี่น้องเอ้ย
ด้วย
สองหลังคาเฮือนเนาะก็ได้ไปซ้ำนี้แหละ.